Netflix ดูไม่ได้นะครับ วิธีแก้ก็ตอนนี้เจอปัญหานะฮะ ขึ้นว่าอุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครัวเรือนในครัวเรือนนะฮะ ก็บอกว่าเป็นการปรับนโยบายหรือกฎของ Netflix โดยที่ไม่แจ้งลูกค้านะฮะ ทีนี้หลายคนก็ดิ้นนะฮะ ดิ้นเป็นไส้เดือนกิ้งกือโดนน้ำร้อนลวกนะ ว่าอยู่ดีๆเนี่ยการใช้บน iPad หรือมือถือเนี่ยดูไม่ได้ครับ ทีนี้เราก็มีวิธีแก้มาบอกนะครับ เป็นสรุปจากเพจ Streaming Update นะฮะเขาโทรไปถาม call center ของ Netflix มาแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็สำหรับคนที่ใช้ในแพ็กเกจเสริมนะฮะ แพ็กเกจที่แชร์รหัสกันเนี่ย แชร์บัญชีกันเนี่ย การที่คนดูไม่ได้เนี่ย มันเด้ง pop-up ขึ้นมาว่าคุณไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครัวเรือนนี้ ออกจากบ้านกูไป เอ้ยไม่ใช่ ก็คุณก็ต้องกดขอรหัสชั่วคราวนะฮะ มันจะเด้งไปที่อีเมลของ Household หรือว่าเครื่องที่มี ไอ ดี หลักทีวีบ้านที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้ครั้งแรกนะฮะ แล้วคุณก็เอารหัสนั้นนะมาใช้งานได้ สิบสี่ วันนะฮะ แต่รอบต่อไปเนี่ย คุณต้องไปล็อกอินที่ Wi-Fi ที่บ้านของ Household นะฮะ สมมติ Household อยู่นนทบุรี แล้วคุณอยู่กรุงเทพ คุณก็ต้องไปล็อกอินที่นั่นเดือนละหนึ่งครั้งนะฮะ เพื่อเป็นการยืนยันว่าอุปกรณ์เนี่ยใช้งานร่วมกับ Household ในแพ็กเกจนั้นจริงๆนะฮะ สมมุติเป็นแพ็กเกจพรีเมียม สี่ เครื่องก็ สี่ เครื่องนั้น หนึ่ง เดือนเนี่ยไปล็อกอินที่ Wi-Fi Household หนึ่งครั้งนะครับ หรือคนที่ใช้อุปกรณ์ที่อยู่บ้านเดียวกันที่เคยเชื่อมต่อ Wi-Fi Household พร้อมๆกันมาแล้วเนี่ย เวลาออกไปข้างนอกเนี่ย คุณก็ต้องไปกดนะฮะ ในแอป Netflix เนี่ย เวลาออกไปเที่ยวเนี่ย คุณก็ยังใช้ได้อยู่ แต่คุณก็ต้องกลับมาต่อ Wi-Fi ที่บ้านทุกๆหนึ่งเดือนเหมือนกันนะฮะ เวลาใช้นอกบ้านเนี่ย สมมติจะออกไปเดือนหน้าเนี่ย มีแผนไปเที่ยววันที่สิบห้า วันที่หนึ่งเนี่ยไปล็อกอินไว้ก่อนนะฮะ เหมือน เหมือนกันนะฮะ ต่อให้อยู่ Wi-Fi เดียวกันคุณก็ต้องล็อกอินครับ ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันนะฮะ ไม่ได้ล็อกอินนะ พูดผิด ส่วนกรณีเวลาไปต่างประเทศเนี่ย แล้วจะดู Netflix บนมือถือหรือ iPad เนี่ย ที่ไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi ล็อกอินไว้แล้วเนี่ย ก็ให้กดที่ปุ่มเมนูว่าฉันกำลังเดินทางนะ ไปล็อกอินก่อนไปเนี่ย ไปล็อกอินที่ Wi-Fi นั้นเนี่ย ว่าฉันกำลังเดินทางก็จะได้รับรหัสชั่วคราวไปใช้ สิบสี่ วันนะฮะ เวลาเดินทางไปต่างประเทศไปล็อกอินก่อน แล้วก็บอกว่ากำลังเดินทางนะฮะ เพราะว่าถ้ากด ว่าขอรหัสชั่วคราวเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ได้เพราะคุณออกนอกวง Wi-Fi ไปแล้วนะ ส่วนแพ็กเกจ พรีเมียม โฟร์ เค หาร สี่ คน โดยที่ไม่ต้องล็อกอินผ่าน Household เนี่ย Wi-Fi Household ก็ยังสามารถรับชมได้ สี่ เครื่องคนละวง Wi-Fi ได้ปกตินะฮะ อาจจะมี pop-up เด้งขึ้นมาครับ แต่ก็สามารถดูได้นะฮะ ที่เขา บอกว่าโทรไปถามมาเนี่ย ให้กดขอรหัสชั่วคราวไปก่อน แก้ไขเบื้องต้นนะฮะ แต่จริงๆไม่ต้อง ล็อกอินที่เดียวกันก็ได้ครับ ในส่วนของ พรีเมียม โฟร์ เค หาร สี่ คนนะฮะ ตรงนี้เป็นอัปเดตล่าสุดของ Netflix ที่กำลังเป็นเทรนด์บน X นะฮะ ว่าทำไมดูไม่ได้นะครับ วันนี้เอามาฝากกันครับ